สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินทุเรียนหมอนทองนะครับ จากระยอง ไปกินเลยครับ
มาดูจากหน้าผมได้นะครับ <laughs> เริ่มกินแล้วนะครับ อร่อยครับอร่อย โอ้ยมันฟินอะไรอย่างนี้ งาบ ฟินอะไรอย่างนี้ งาบ อร่อยอย่างนี้โอ้แม่จิวมายอมก็ไม่ได้หยุดไม่ได้แล้วนะครับ อร่อยครับอร่อยครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ยั่วครับยั่วครับแม่ ยั่วอยู่ครับ เยี่ยมครับเยี่ยม อร่อยไหมครับทุกคน แซ่บแท้ๆ โอ้ย พักก่อนครับพักก่อนครับพักก่อนครับ
นี่นะครับ อร่อยมากนะครับทุกคน ก็เป็นไงบ้างครับที่ผมได้กินไปเนี่ยก็อะไรนะครับ อะไรกันดีวะเนี่ย ที่นี่กัน